ผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคน ทุกท่านครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาด่วนๆครับผมเนาะ เป็นยังคิดด่วนแท้ก็คือ มาแบบด่วนๆก็คือ ลาวสายด่วนครับผมเนาะ วันนี้ ว่างแล้วพี่น้อง เนาะมา ทำคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาติดตามนำกันพี่น้องสำหรับ แนวทาง ลาวสายด่วน ค่ำคืนนี้เย็นนี้ เนาะวันที่ 11นะพี่น้องเด้อวันพุธที่ 11เอามาติดตามรับชมรับฟังนำกันเอางวดนี้ได้มาเป็นพิเศษครับผม เอาชุดเต็มมาให้เลยปกติจะมีแค่3ชุด3หาง3คู่เท่านั้น เนาะแอดมินบ่ได้เอาชุด3ตัวมาพี่น้อง มีที่ไปที่มาอยู่แอดมินเอามาลองเบิ่ง แต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเสียดายหลายพี่น้องเนาะแอดมินบ่มีเวลาทำคลิปเพิ่นให้มาคือกัน ให้มา เข่าของเพิ่น39เนาะพี่น้องแต่ว่าขอโทษหลายๆบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้มาตัวเลขเพิ่นเข่าอยู่ ว่าเมื่อนั้นติดธุระหลายพี่น้องบ่มีเวลาทำคลิปเด้อ แต่ว่าวันนี้เอา ถือว่า เป็นการตอบแทนพี่น้อง นะลาวสายด่วนมื้อนี้ จะให้ชุด3ตัวพร้อมเลย เขาเจ้าเคยถือเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าชุดเต็มครับผมชุดเต็ม ลาวสายด่วน เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันพี่น้อง วันนี้ให้3ตัวมาด้วย จะเป็นตัวไหนที่ถือใจพ่อแม่พี่น้องบ่ กดติดตามครับผมเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เนาะลาวสายด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เอาติดต่อทีมงานกับ 0994428561 เด้อพี่น้องเนาะ มันมี บางงวด คือจังวันจันทร์ที่ผ่านมาบ่ได้ทำคลิปพี่น้องเสียดาย ผู้ใดอยากโทรเขามาถามก็ถามได้เนาะเพราะว่าแต่ว่าบ่ได้ทำคลิปเนาะขอโทษหลายๆ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสดีเป็นพิเศษ มีเวลาว่างพอดีพี่น้อง เฮาก็เลยมาเว้าคลิปให้ ฟังเนาะก็แม่นแล้วออกแล้วจะมาว่าก็มันแม่นจริงๆครับผมเนาะ เพิ่นก็ว่าอยู่ของเพิ่นให้มาจังซี่แหละ แอดมินก็รับรู้รับทราบอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ทำคลิปจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ บางเว้นก็คนก็โทรถาม ทำไมไม่ตามให้ เนาะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเอาทั้งสดทั้ง คลิปเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำนักต่างๆเสี้ยนต่างๆจะลงให้ไปแล้วล่ะเนาะเบิ่งคลิปเอาแต่ว่า คนรอดีก็คือลาวสายด่วน วันนี้ มอบให้เป็นพิเศษเลย เนาะเอาเข้ามาฟังแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ เพื่อมี ในค่ากับเขากับน้ำแล้วพี่น้องเนาะทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อ เนาะพี่น้องมักกะจัด ขัดกะพาน ถ้าบ่ชอบเลยกะ กด ติดตามให้นำซื่อๆก็ได้พี่น้อง เนาะ เอาลาวสายด่วนครับ ด่วนจีพี่น้องเพิ่งมา เนาะ เพิ่งมา แต่ว่าใครที่อยู่ในไลฟ์สดวันนี้จะโชคดีจะได้เห็นก่อนใครเนาะ <laughs> ไปแล้วปิวแล้วพี่น้อง ลาวสายด่วนครับ เนาะวันนี้จัดชุด ตอบแทน FC เนาะ เพราะว่า วันจันทร์ บ่ได้ลงให้ <laughs> เอา มีชุด3ตัวพร้อมพี่น้อง ชุดเต็มนะวันนี้จะลงลาวสายด่วนให้ชุดเต็ม เนาะ ติดต่อทีมงานเข้ามาได้พี่น้องเด้อ เนาะ 0994428561 ครับ คนโทรมาหลายอยู่ เป็นเจ้าชิบนำเนี่ยลาวสายด่วนเพิ่นให้บ้าบอให้มาอยู่พี่น้องแต่ว่าทางช่องไม่มีเวลาทำคลิปขอโทษหลายๆเอามือถือว่าแก้มือก็แล้วกัน เนาะ อันทั้งร่างกาย ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ ตัวเลขแนวทางครับ ชุด3ตัวข้าเจ้าก็เคยถือพี่น้อง3ตัวตรงก็เคยถูกมาแล้ว3ตัวโต๊ดก็ถูกมาแล้ว3ตัวสลับเนาะ ลาวสายด่วน เนาะ เอามาฟังน้ำกันพี่น้อง คู่แรก เอา3ตัว เอา3ตัวก่อนนะ คู่แรกครับ เพิ่นให้มา คู่แรกให้มา671ด้วยพี่น้องเด้อ เอา คอมเมนต์ไว้ครับ671คู่ที่สอง 764 สังเกตว่าพี่น้อง เลขสลับไปสลับมาเด้ เนาะคู่แรก671คู่ที่สอง764เนาะเอาคู่ที่สามครับ ลาวสายด่วนพี่น้อง คู่ที่สาม6 5 4ครับ อันนี้คือ ลาวสายด่วนชุด3ตัว เอามาฝากก่อนพ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับวันนี้ สังเกตดูเพราะว่า ไฮมาตัวเลขไฮมาเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาพี่น้อง เนาะ สลับกันไปสลับกันมา ถ้าเนี่ย ก็เคยมีพี่น้อง3ตัวที่เพิ่นว่างไฮมาเนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่าง ก็เคยมีเห็นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับ2ตัว ลาวสายด่วนจะมี3คู่พี่น้อง <coughs> หรือว่าพี่น้องอยากไปแยก ใน3ตัวแยก ออกมาหันก็ได้จากกันได้ก็ได้เคยที่เคยยัง6 4เห็นมั้ยอาจจะเป็น9 4อย่างนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเด้อ เอ็มมินจะ จับคู่3ตัว แล้วก็คู่2ตัว3ชุดครับผม คู่แรกชุด2ตัวได้พี่น้องเด้อ ก็ตามที่3ตัวคนให้มาแหละ จะลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อ6 กับ 4 6 กับ 9วันนั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ เนาะ นี่คือลาวสายด่วน3คู่พี่น้อง เน้นย้ำบนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับครับ ให้ไปกลับพร้อมได้ที่น้องเด้อ เนาะวันที่11 ก็คือมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาได้พิเศษมากก็คือ ได้ชุด3ตัวมากครับ ได้ชุด 3 ตัวมา เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ ถือว่างบหน่อยห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ สองตัวคนจับคู่ให้มี 71 มี 64 ครับ มี 54 นี่ก็ตามที่ว่าสามตัวเนี่ยพี่น้องก็จับคู่ออกมาให้ แต่ว่าเลขตรงกันเลขซ้ำซ้อนกันอยู่นี่ก็บ่มีหลายตัวพี่น้อง เลขซ้ำซ้อนกันก็คือเห็นบ่สามตัวแรก 671 674 เห็นบ่ 64 67 นี่ที่ซ้ำกัน 64 67 แต่ว่าคนจับสามตัวเนี่ยเพิ่นจับให้มา เอาแคปหน้าจอครับ นี่คือลาวสายด่วนครับ เอาพี่น้องเนาะ นี่คือลาวสายด่วน เห็นกันไหมครับ พี่น้องแฟนเพจ วันนี้พิเศษให้สามตัวสามชุดมาด้วยเนาะ ปกติจะมีแต่สามตัว จะมีแค่สามคู่นี้สองตัวสามคู่ แต่ว่าวันนี้พิเศษครับผม เอาชุดเต็มมาให้เลย หรือว่าพี่น้องอยากไปวิ่นอยู่ในนี้บ่มักที่ว่าจับคู่ให้ก็เอาไปพิจารณาเอา แต่ว่าให้เน้นย้ำให้ไปกลับพร้อมนะพี่น้องเนาะ ฝากต้อน FC สุขุมทุกคนครับ สำหรับลาวสายด่วนครับผม เอาสำหรับลาวสายด่วนมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อน FC สุขุมทุกคน